เซลสวัสดีค่ะกับ FC กัสจัง TV นะคะ เย่ โอ๊ย เย่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิว map ที่สร้างมาเองนะคะ สร้างแค่2วันก็เสร็จแล้ว นี่นะคะก็เป็น map ที่สร้างนะคะ มีรอบๆนะคะตรงนั้นอย่าไปสนใจเลยนะคะ ที่แรกที่เราสร้างนะคะก็คือ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็นบ้านของเราเองนะคะ เย่ อันนี้ไม่ใช่สระว่ายน้ำนะคะ บอกเลยไม่ใช่สระว่ายน้ำตรงนี้เป็นที่ตักน้ำนะคะถามว่าตักน้ำไปทำอะไรเดี๋ยวก็รู้ค่ะ งั้น โอเค เดี๋ยว ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวตรงนี้ก่อนแล้วกันเลยนะคะ โอ้ยรถมาแว้นค่ะ <coughs> ตรงนี้นะคะก็คือถังขยะค่ะ ถังขยะนะคะ ส่วน นี่นะคะก็เป็นทาง เดิน เข้าบ้าน ส่วนรอบๆนี้โอ้ย ก็ รอบๆบ้านนี้ก็จะไม่มีอะไรนะคะเดี๋ยวทำวิดีโอพาให้ดูเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เย่ ไปข้างในบ้าน นี่นะคะ เป็นที่นั่งนะคะเป็นที่กินข้าวเป็นโต๊ะกินข้าวนี่นะคะสุดท้ายก็ น้ำมากินได้นะคะ นี่นะคะเราก็ตักน้ำมาจากหน้าบ้านแล้วก็เอามาใส่ในนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตาเผา โต๊ะขับนะคะขับขนมปังครับอาหารแล้วก็นี่จะเป็นขนมเค้กนะคะ แล้วก็ มีอาหารอยู่ในนี้นะคะมีสเต็กพายฟักทองมันฝรั่งอบ แอปเปิลทองแล้วก็แอปเปิลทองแล้วก็คุกกี้ pork chop ปลาแซลมอนสุก ปลาทูสุกเค้ก63ชิ้นแล้วก็ กระต่ายเนื้อกระต่ายนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นทีวีนะคะ เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด นี่นะคะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือที่เอาไว้เล่นดนตรี นี่นะคะก็เปิดไฟแล้วก็ให้มันเย็นเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้เอาไว้นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีปาดีโมเพื่อนรักของเรานะคะ มานอนอยู่ตรงนี้กำ นี่นะคะก็ให้ปาดีโมเพื่อนรักของเรามานอนตรงนี้ แล้วก็นี่จะเป็นชั้นเก็บหนังสือนะคะ เอาไว้ทำ การบ้านได้นะคะ แล้วก็เก็บหนังสือเอาไว้ตรงนั้นแล้วก็บลาบลา นี่ค่ะแล้วก็ที่ต่อไปที่เราสร้างก็คือตรงนั้นนะคะ นี่นะคะก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปนะคะโอ๊ยเดี๋ยวอะไรอะ ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ ก็นะคะ ต่อไปก็ตรง นี่ก็คือเครื่องบินนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผู้ ขับนะคะ ก็จะเปิดเครื่อง นี่นะคะก็ขับขับขับแล้วก็เปิดนะคะ แล้วก็เร่งความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ที่นั่งของผู้โดยสาร ต่อไปก็ห้องนอนของ ไม่รู้ดิ คือเอาทำไว้เผื่อ นี่นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ อู้เย่ โอเคค่ะ ต่อไป ก็คือนี่นะคะ เดี๋ยวเราวิ่งไปเอา เดี๋ยวกินเยอะเกินไป เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น เอาไว้เคารพธงชาตินะคะคุณครูก็จะมายืนตรงกลางตรงนี้แล้วก็ดูว่านักเรียน เคารพธงชาติไหมนักเรียนเล่นหรือเปล่า นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นั่นก็จะเป็นทางเข้าโรงเรียนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะ อู้ เดี๋ยวในโรงเรียนเป็นยังไงนะคะ ที่แรกที่เราสร้างก็คือโอ๊ย ล็อกเกอร์นะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุบทุบทุบทำไม โอ๊ยตายแล้ว แหลกทำไมเนี่ยเอ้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 ยหยุดหยุด โอเคค่ะเดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้เนอะ โฟอยากได้เป็นโลโก้แบบนี้มากกว่านะคะไปใส่รูปอะไรมันไม่โอเคหรอกนะแล้วก็ทำให้มันสีจางลงนะคะ โอเค นี่นะคะก็คือล็อกเกอร์นะคะมันก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนี้นะ โฟก็เรียนแบบ โรงเรียนยันเดเรจังนะคะ ก็เรียนแบบไป อาจจะไม่เหมือนนะคะ หรือว่าอาจจะเมื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางแบบไม่อะไรนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบันได ซึ่งงงกับบันไดนิดหน่อยนะ ห้องเรียนก็จะมีแค่ห้องเดียวนะคะ เพราะโรงเรียนของสร้างไม่ค่อยใหญ่โตนะคะ ก็เลยมีแค่ห้องเรียนห้องเดียวนะคะ มันไม่ค่อยใหญ่โตอ่ะ ก็เลยมีห้องเรียนแค่ห้องเดียว โอเคนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของนักเรียนนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะนั่งตรงไหนนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะมายืนสอนนะคะ ให้เขียนตามกระดานนะคะ โรงเรียนยันเดเรนะคะ จะใช้เป็นบล็อกขนแกะใช่ไหมล่ะ อันนี้โฟใช้เป็นบล็อกอันนี้นะคะ เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย ห้องน้ำก็จะแคบมิดชิดไปหมดเลยนะคะ ส่วนที่ต่อไป ก็คือ นี่นะคะ เป็น ที่บนดาดฟ้านะคะ เป็นที่ทำรายงานเด็กๆนะคะ หรือว่าจะมากินข้าวบนดาดฟ้าก็ได้นะคะ ที่ต่อไปในโรงเรียนที่เราสร้างนะคะ นี่ด้านหลังโรงเรียนก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆนะคะ เราสามารถมาเรียน สระว่าย มาเรียนว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีที่ลื่นสไลด์ ต่อไปนะคะก็เป็น สปริงนะคะ สปริงตรงกลางก็จะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ อู้ นะคะ แล้วก็จะเป็นที่ดิ่งพระสุธานะคะ มันก็สูงมากนะคะ สูงเกินไป โอ้ใครจะกล้าโดด นี่ อึ๊บ นี่นะคะ ย่า นี่นะคะสระว่ายน้ำโฟก็จะใช้เป็นบล็อก iron หรือบล็อกเหล็กนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็หมดไปแล้วนะคะกับ พวกที่สร้างมานะคะนั่นก็จะเป็นหุ่นตัวที่สร้างแล้วก็ บ้านนะคะ โรงเรียน เครื่องบิน เย้ อู้ตึก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ FC กัสจัง T.V ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ さよならนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย